สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมารีวิวตัวเต็มการผจญภัยของเทมเมอร์มือใหม่กับสไลม์สุดดอยนะครับสำนักพิมพ์ดังโง่นะครับ ราคาเล่มละ เก้าสิบ บาท อันนี้เป็นเล่มหนึ่งก็เป็น แอล ซี จริงๆเป็น แอล ซี เปิดตัวของสำนักพิมพ์เลยก็ว่าได้ แต่อันนี้ก็ผมเอามารีวิวเป็นเล่มที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบเล่มกันดีกว่าว่าเป็นยังไงมั่งจริงๆเนี่ยอันนี้ผมอยากจะให้ดูนะครับว่าบอกเลยว่าโอ้โหการจับคือแบบ เขาทำดีอะอารมณ์แบบจับเหมือน feeling แบบหนังสือราคาแพงๆเลยนะ เออ มันจะมีความสากนิดนึง อืม แล้วก็สันเนี่ยโหคมมากเลยเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โห เหลี่ยมๆเงี้ย ผม ผมชอบนะ ความแบบมีความเป็นเหลี่ยม ความเป็นคมอย่างเงี้ย เป็นสันอย่างเงี้ย นี่ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็แนวแฟนตาซีนะครับ นี่จริงๆก็มีความเป็นต่างโลกด้วยจากที่อ่านมา แต่เขาก็ไม่ค่อยเกริ่นเยอะเท่าไหร่นะ เออ นี่ แต่ชอบจริงๆคือแบบ เนี่ย คิว อาร์ code ของเขาเนี่ย โอ้โห เป็นรูปดังโง่เลยกลมๆใช่ไหมครับ อืม อันนี้ก็เป็นหนังสือเรททั่วไปนะครับ จริงๆเนื้อหาก็มีความดราม่าช่วงเริ่มต้นด้วย นี่ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในดีกว่าครับ อืม ก็ข้างในเนี่ยครับ ก็ไม่ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ปกมันก็เรียบๆเลย เออ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นเหมือนกราฟิกปกติเหมือนปกหลังเลย นี่ แต่ก็เป็นปกแบบสไตล์แบบ อืม เป็นภาษาอังกฤษถามว่าดีไหมดีนะ เปิดหน้ามาก็เป็นภาพสีเลย นี่ ก็เป็นการเริ่มต้นของน้องเลยนะ อืม นี่เปิดมาหน้าสีเลย ถามว่าทำดีไหมทำดีมากๆเลย หนึ่งเล่มก็มีสี่ตอน แล้วก็ มีเรื่องสั้นด้วย อืม ก็เป็นเรื่องสั้นก็เป็นแนวสไตล์ novel นะครับ นี่ อ่า ดูลายเส้นข้างในกันดีกว่าครับ นี่ ก็ตัว นางเอกของเรานะครับ อืม ก็ตัวเอกของเราเนี่ยก็ อยู่ดีๆก็มาเกิดอยู่ต่างโลกก็มีความทรงจำในโลกของอดีตมาด้วย อืม แล้วทีเนี้ยด้วยความที่อยู่ดีๆเนี่ยตัว น้องเนี่ยก็ไปรับการคัดเลือกครับ ผมจำไม่ได้ว่าตอนช่วงเจ็ดขวบหรือห้าขวบเนี่ย คือต้องไป อ้อ ตอนอายุห้าขวบนะครับ ก็ต้องไปทำการเช็ค skill ครับ นี่ skill ของน้องคือเป็น tamer ครับ แต่เลเวลศูนย์ เออ ปกติคนเราจะมี skill ถึงห้า skill สูงสุด หรือเจ็ด skill เลย แต่ทีเนี้ยน้องมีแค่ skill เดียว ซึ่งปกติคนเราจะมี skill สำรอง แต่น้องมี skill เดียว เออ เป็น tamer level ศูนย์ ก็เลยกลายเป็นทำว่าตัวน้องก็เลยไม่มีการยอมรับนะครับ จากคนที่บ้านก็จากแบบเด็กที่น่ารักก็กลายเป็นว่าโดนที่บ้านทอดทิ้งไปนะครับ อืม สำหรับอาชีพ tamer เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามเนื้อเรื่องเขาบอกเลยว่าอาชีพ tamer เนี่ยปกติจะสามารถจับ monster ได้ ซึ่งเลเวลหนึ่งก็จะจับ slime ได้ นี่เลเวลสองก็จะจับสัตว์ขนาดเล็กได้เลเวลสามก็จะเป็น monster ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไป นี่ตัวน้องเนื่อง เนื่องจากแบบไม่โดนยอมรับอะครับ ก็โดนพ่อแม่ทอดทิ้งครับ พ่อแม่เสียใจนะครับอ่าแต่ทีเนี้ยก็มีนักพยากรณ์ครับแหมมาช่วยเหลือน้องเขาเหมือนกัน ซึ่งนักพยากรณ์คนนี้เขาเป็นคนที่แบบไม่ได้มีความสามารถอะไรเป็นพิเศษนะ อืม เนื้อหาเนื้อเรื่องบอกเราโอ้โหช่วงช่วงเริ่มต้นนี่ก็แบบโอ้โหมืดมนสงสารน้องเลย แต่ทีเนี้ยด้วยความที่น้องมีทักษะแล้วก็เป็นคนที่ใฝ่รู้ก็สามารถเอาชีวิตรอดได้แล้วก็หนีออกจากหมู่บ้านในที่สุด อืม บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกมากๆเลยนะ ตัวผมเองชอบลายเส้นนะ เพราะว่าการการวาดรายละเอียดอะไรเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างจะดีมากๆเลยทีเดียว เออ รายละเอียดเขาเก็บมาดีมากเลย เนี่ย โอ้โห น้องก็น่ารักแหมแถมสไลม์ก็เป็นสไลม์แบบพิเศษจริงๆก็ พิเศษยังไงก็ลองไปหาอ่านดูนะครับ กับการผจญภัยของเทมเมอร์มือใหม่กับสไลม์สุดดอยนะครับ เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำออกมาดีมากๆเลยสำนักพิมพ์ค่อนข้างจะใส่ใจตั้งแต่เริ่มต้นของหน้าปกเลย อ่า ถ้าถามผมว่าในรูปแบบเล่มผมให้เท่าไหร่ผมให้สิบเต็มสิบเลยนะครับ แล้วก็ลายเส้นเรื่องนี้โอ้โหบอกเลยว่าลายเส้นดีครับ ผมให้เก้าคะแนนเลย แล้วก็เนื้อเรื่องนี่อ่าค่อนข้างจะมีปมแล้วก็ มีอะไรให้น่าติดตาม เออ ผมก็ให้เก้าคะแนนเหมือนกัน ส่วนตัวถามว่าสำนักพิมพ์นางโงะใส่ใจเรื่องนี้มากไหมบอกโอ้โหใส่ใจค่อนค่อนข้างจะมากๆเลย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ที่สนุกใช้ได้เลยถึงแม้จะเป็นเรื่องใหม่ แล้วก็เป็นสำนักพิมพ์ใหม่เออขนาดปกยังใส่ใจเลยเนื้อหาก็ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยครับว่าเขาก็เลือกคัดสรรมาอย่างดีอีกเช่นเดียวกัน ก็ ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องทางติดตามช่องของเราไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องทาง TikTok หรือช่องทาง Facebook นะครับอืมกับช่องของเรานะครับ WO IN Win โม้ไปเรื่อย อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราชอบมังงะเราเป็นพวกเดียวกันครับ เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ